ร้านรับเติมทอง eFootball PES 2023 และเกมมือถืออีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง 15-20%นู่นนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ขอแนะนำร้าน OverTopup ครับ ตอนนี้ถูกลงกว่าเดิมอีก ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาเจอละ เดี๋ยวเจอซาร่าใหม่ ยังไม่ค่อยเข้าแต่ก็จะเอามาเล่นเหมือนเดิม แผนก็ไม่ค่อยเข้า สไตล์ก็ไม่ค่อยเข้ากับแผนอีก แล้วก็ ไม่เข้ากับตัวอีกนะ แต่ใจมันอยากเล่นแผนเนี้ยเป็นไรไม่รู้ ก็ซาร่าก็ยอมให้มันค่าพลังน้อยไปนะ เก่งน้อยลง ไม่รู้ว่าเยอะไม่เยอะนะ แต่เล่น รู้สึกไม่ค่อยแตกต่างอะไรเลย <laughs> เล่นก็เหมือนกันทั้งตอนเปลี่ยนไปเป็น ค่าพลังก็9ก็ มันไม่รู้มันเปลี่ยนตรงไหนอะ เราต้องไปเรื่อยๆ มาดูว่าจะยิงได้อยู่ไหม <laughs> ซาร่าอุตส่าห์สุ่มได้มาเล่นไม่ถนัดเลย เล่นแบบ เล่นยาก ค่าพลังเลี้ยงมันน้อย สาดีใจ ดันไม่เข้ากับตัวเองอีก มันต้องฝึก เนี่ย ไปป่ะเนี่ย โอ้ยเนี่ยเจ้า ถ้าไม่หน่วงนี่เจ้านี่ฟึบฟับฟึบฟับเลยนะนะหลุดไปแล้วนะ เรียบร้อยปั่น คือ ได้มาลูกลักไก่เลย <laughs> เจอเนี่ย ได้แค่ลูกแบบนี้แหละ ดูว่า ซาร่าจะ ได้สัก 2-0 ไหมเนี่ย เอ็มบัปเป้แบกไปก่อน มัน อุ่นใจไว้หน่อย อย่างน้อยก็ไม่แพ้นี่ โอเคสวย นั่น โอ้โห ส่วนกันนี้ยังหลุดกันเลยนะ ไปกลางเลยนะ เดี๋ยวรอรับเลย ไม่รอด เนี่ย รอออกข้างก่อน ฟึบฟับฟึบฟับก่อน แต่ รีบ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 ทันไหมเนี่ย โดน น่า จะกระชากแล้วก็ ยิงสตันเลยนะตะกี้ไม่น่าวิ่งนานเลย เนี่ยโอ้โห มา มุมมันก็หันไม่ดีด้วยนะ โอ้โห มุมก็ โอ้โห ผมไม่นึกว่าจะเข้าง่ายขนาดนั้นนะ ปาฏิหาริย์มาให้เห็นแล้วลูกแรก มากับเขาสักทีนะ เห็นเขาเล่น ปั่นนี้อันตรายเท่าๆน่ากลัวกว่าเมสซี่อีกบางที เนี่ยมาเจอเอง สุดยอดสุดยอดสุดยอดเมสซี่เดี๋ยวนี้ปั่นไม่เคยเข้าแล้วนะไม่เคยได้เอาเมสซี่มาปั่นสักทีแล้วนะเดี๋ยวนี้ เน้นจ่อๆเน้นอะไรแบบนี้อย่างเดียว ว่ามัน รู้สึกปั่นยังไงก็ปั่นไม่ค่อยเข้าแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนคนอื่นเล่น เอ้ยไงนะ ไป รออีกลูกโอ้ย จะลองอีกลูกมันจะได้อยู่บ่เนี่ย ไป ให้อีกลูกได้นี่น่าจะของจริงน่าจะ เหมาะเลยแหละยิงระยะนั้น บุกไม่เข้าก็ปั่นใจใคร ออกมาก่อน ได้ไหมไม่ได้อีกอ้าวตีอีก นี่ไงเอ็มบัปเป้ <laughs> จะมักซื้อเทิร์นกลับมันทำไม่ได้เลยนะมันมีชอบเทิร์นเนี่ยมันไปยากว่ะ มา บรรทัดนั่นนะมัน ไม่ทันอย่างเดียวเลยว่ะ ติดนะ เดี๋ยวรอซาร่าใหม่ให้เจ้า สวยให้ได้อยู่ ไปก่อน ปั่นซาร่าอย่างเดียวเลย กลับมาก่อนนะไปไม่ได้ นี่ไง ขนาดตัวยืนอยู่ห่างกันอยู่นะตะกี้ ดับเบิลทัชอีกครั้งก็ได้นะแต่มันไม่ได้มันแต่บอลยาวไปแล้ว ข้อเสียของแบบเลี้ยงน้อยอ่ะมันได้แค่นี้แหละหลุบได้ตัวเดียวตัวสองมา ไม่ทันนะ เฮ้ย หลุดแล้วนะเฮ้ย ไปจ่ายไปตัวไกลนู่น รอส่ง ได้แล้วนะพลิก มันไม่ทันนะ เนี่ยจะดูมันอืดๆหน่อยนะ อันนี้สปีดต้นก็เร็วนะแบบแต่รู้สึกมันอืดๆอย่างไงไม่รู้เล่นมาเนี่ยมันไม่ ส่องลองแสงแรงเลยนะตัวนี้นะ ดู เอาแผนนี้แผนเดิมเลยแล้วมันไม่เปลี่ยนเป็นค่าพลัง99ด้วย ไม่เปลี่ยนตำแหน่งมันหรอกนะ เอานี้ไปฝึกแผนนี้ไปด้วย เดี๋ยวเจอนะ นี่บอ เดี๋ยวให้ซาร่ามันหาช่องก่อน ไปได้แล้วเนี่ย ดับเบิลทัช สวยได้อยู่ เราให้เจ้าฟิลิก ซาร่าอุ้ยทำไมไปต่ำจังวะดับเบิลทัชมาหนึ่งตัวไม่ทันแล้วเนี่ยเห็นไหม มันโอ้โหมัน แตะบอลครั้งที่สองจะไปไกลหลายกิโลเมตรเลยนะตะกี้ นั่นไงนั่นสวย หลบได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็วิ่งได้แค่นิดเดียวพอ วิ่งแบบไม่ต้องกด speed อะหลบได้ตัวหนึ่งแล้วอะ ถ้าไปกด speed อีกครั้งนี่3 โลกว่าๆนะที่มันแตะยาวไป ไปนี่ หลุดแล้วเนี่ยโอ้แต่ ไม่มีความเร็ว อ้าวไม่ เนาะ มาเลยนะ ชนะให้เลยนะ นี่ไง เราเปิด <laughs> ไม่ได้ เปิดยากเปิดเย็นนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็น เปิดโมงเท่าไหร่ แต่เจอทีนึงก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะ แบบเปิดเข้าตลอดแบบนี้มันไม่ได้แบบบางครั้งเข้าบางครั้งเข้า เจอคนเปิดเก่งก็เปิดจริงๆไม่ได้อยู่ในกรอบเขตโทษด้วยเปิดไกล บางทีมันก็ยาก นี่ต้อง เอาตัวเลี้ยงเก่งๆมาให้ซาร่านะไม่งั้น ไม่มีตัวครองบอลให้ไม่มีตัวแบบ เลี้ยงให้มันหลบให้มันโล่งให้ซาร่าได้ยิงอ่ะเพราะว่าซาร่าเลี้ยงเองแล้ว ไม่โล่งให้หรอกนะ หลบตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโดนแล้วนะ มาดูนี่ เปิดใช้ที่ไหนนี่ หัน โอ้ย มันจะปั่นโค้ง เลย นี่ซาร่าลงมารับอย่างต่ำเลย นี่ พักอก มาแล้วนะมาซี่ ไม่ได้อีก โอ้โห เอา สวย เข้าทางไปหมดเลยแต่ละอย่าง งั้นโอ้โห ทุลักทุเล มันก็เอากันพูด ก่อนจะโหดก็โหดแท้เนาะ <laughs> ดูจะได้อยู่ไหมนะอีกลูกหนึ่ง ขอให้มันซาร่ามัน อีกลูกหนึ่งมันจะแบบ จับมาเล่นตลอดนะแต่ดูทรงแบบ แต่แรกสูงๆน่าจะไม่เอาลงนะไม่ถนัดนะไม่ถนัดจริงๆเน้นแบบเน้นเลี้ยงไม่ได้เน้นแบบต่อบอลแล้วยิงเท่าไหร่ โอ้ยนี่ไงโดน 1-0 แล้วนะ1-2 ปีกส่วนใหญ่ เน้นเลี้ยงเอามาตัดเองนะไม่ได้เน้นแบบ ส่งวิ่งตัดแล้วยิงอะไรเนี้ยทำกับเขาไม่ค่อยติดเท่าไหร่แบบนั้นอะ สงสัยใจร้อนด้วยมั้งเวลาส่งมันไม่ค่อยรอให้มันหลุดอะไรแบบนี้แล้วก็ ส่งมันก็ มันไม่ใช่แนวนะ ถนัดใครถนัดมัน มันต้องเลี้ยงอะ ไปได้ไหม เนี่ย รีบมาหนึ่งตัวเนี่ยได้แค่หนึ่งตัวนี่แหละนะ เป็นเนย์มาร์รีบอีกตัวนี่เรียบร้อย เอาใหม่ไม่ย่อท้อโอ้โหอุตส่าห์ลากกูแล้วไปเลยโอ้ยเนาะ ยิงก็เบาอีก ยังไม่ได้ โอเค หมดเวลา ก็น่าจะได้แค่เท่านี้ละ ทั้งหมดทั้งความสามารถที่มี เล่นได้แค่นี้เลยนะซาร่าเนี่ย โอ้ยแต่ก็เอาไปเล่นเรื่อยๆจนกว่ามันจะแบบ ไม่ได้จริงๆนะถึงจะเอาไม่เอาลงจริงๆอ่ะ ก็เสียดายค่าพลังเสียดาย ค่าพลังมันนะ มาให้มาอย่างดีดูเดี๋ยวดู เราดูลูกซาร่าอันนี้ไอ้เป้แทงมา หักนิดนึงรีบนี่ปั่นพร้อมนี่ จับโดนขา ควักเอาได้ นี่ โอ้โหห่างกรอบเก็บโทษตั้งเยอะนะแล้วก็ค่าพลังยิงก็ไม่แรงนะ แล้วก็มุมอะ มันหันแบบเปิดเยอะด้วยนะแต่ยังเข้าอยู่ยังโอ้โห นี่ก็เพิ่งจะเคยเห็นรูปแบบนี้เลยที่มันยิงได้ เหลือก็ไม่มีแล้วนะ